นัดกันยามเช้าคุยกัน9 โมง กับนานาสาระสิ่งรอบตัว ข่าวสารชาวเกษตรที่คุณและใครๆก็ทำได้ ในรายการคุยกัน9 โมง ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ทางสถานีวิทยุมก.และเครือข่าย ช่วงสาระน่ารู้คู่ใจเกษตรกร
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่คุยกัน9โมงค่ะ ในช่วงสาระน่ารู้เข้าใจเกษตรกรนะคะ เรามาพูดคุยกันในเรื่องราวที่พี่น้องเกษตรกรควรทราบนะคะ เรื่องของภาคการเกษตรนั่นเองค่ะ มีอยู่หลากหลายประเด็นทีเดียวนะคะ ที่เราจะมาพูดคุยกันกับอาจารย์ทองธรรมดาค่ะ วันนี้อาจารย์อยู่ในสายกับเราแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทักทายกันก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อาจารย์ทองค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านครับ
ค่ะอาจารย์ค่ะเรามาพูดคุยกันเรื่องราวของพืชนะคะอาจารย์มีหลากหลายประเด็นทีเดียวนะคะอาจารย์คะเดี๋ยวให้วันนี้อาจารย์พูดถึงเรื่องอะไรกันเดี๋ยวสอบถามอาจารย์กันค่ะอาจารย์คะ
ครับเราก็คงเป็นประเด็นต่อเนื่องจากสัปดาห์ก่อนนะครับที่ว่าปลูกพืชแล้วมันเกิดปัญหาเรื่องรากเน่าโคนเน่า นะครับทีนี้ต้นที่แก้ไขทันก็ฟื้นนะครับไอ้ต้นที่แก้ไขไม่ทันมันก็เดสมอเล่นะ
ค่ะ
<laughs> ครับก็คือตายไปนะครับ
ใช่
ทีนี้ปัญหาเกิดครับเพราะว่าเกษตรกรส่วนใหญ่เนี่ยก็คือพอต้นนี้ตายไปก็จะหาต้นใหม่มาปลูกซ้ำนะครับแล้วก็ปลูกซ้ำในที่เดิมฮะคุณบุญธริกา
มีหลุมอยู่แล้วค่ะอาจารย์
นะครับ ก็คือไม่ต้องเตรียมหลุมใหม่เอาต้นเก่าออกเอาต้นใหม่ใส่ลงไปเลยนะครับ
ค่ะ
ปรากฏว่าเกิดอะไรขึ้นครับ นะครับพอต้นใหม่ใส่ลงไปนะฮะต้นเก่าที่ปลูกเนี่ย3 ปีมีปัญหานะครับพอต้นใหม่ปลูกซ้ำไปนิดเดียวปีเดียวก็มีปัญหาแล้วครับหรือไม่ถึงปีก็มีปัญหานะครับ
ยิ่งกว่าเดิม ค่ะ
แล้วพอมันมีปัญหาถ้าเอาทิ้งแล้วเอาต้นใหม่มาปลูกอีกทีนี้เดือนเดียวก็มีปัญหาแล้วครับ
ค่ะ
นะครับ
อืมใช่มันก็จะเป็นแบบนั้น
มันจะสั้นลงเรื่อยๆนะ
ค่ะ
ครับเพราะมันเกิดจากอะไรนะครับ
ค่ะ
มันก็เกิดจากเชื้อโรคที่สะสมอยู่ในดินเดิมนะครับเชื้อโรคที่สะสมอยู่ในดินเดิมนะครับแล้วเราไม่ได้กำจัดเชื้อโรคนั้นออกไปก่อน
อืม
นะครับเราอยู่ๆไปเอาต้นใหม่มาปลูกนั้นต้นใหม่เนี่ยพอปลูกลงไปครั้งแรกเนี่ยมันยังไม่แข็งแรง
ค่ะ
มันโรคก็จะเข้าไปลุกนะครับพักเดียวก็ตายนะครับ
ค่ะ
ทีนี้พอมันตายปุ๊บโรคก็จะเพิ่มขึ้นนะครับเชื้อโรคก็จะสะสมเพิ่มขึ้นแล้วก็ต้นใหม่ไปปลูกอีกที่นี่ตายเร็วกว่าเดิมนะครับสาเหตุก็เกิดจากอย่างนี้นะครับทีนี้เนี่ย
ค่ะ อ๋อ
ปัญหานี้เนี่ยผมเคยไปดูสวนส้มที่อำเภอฝางนะครับ
ค่ะ
ผมก็ไปเจอภูมิปัญญาชาวบ้านนะคุณบุตริกา คนที่ปลูกส้มมาก่อนนะครับตั้งแต่เมื่อ 30-40 ปีที่แล้ว นะครับ 3-40 ปีที่แล้วเนี่ยถามว่ามีเรื่องของโรครากเน่าโคนเน่าไหมโอ้ยมันมีมาดั้งเดิมเลยนะโรคนี้นะครับมันมีมาเป็นร้อยปีแล้วนะไม่ใช่ 30-40 ปีนะครับ แล้วผมก็ถามเขาว่าแล้วเมื่อ 30-40 ปีก่อนเนี่ย ยามันยังไม่ค่อยมีนะ
ค่ะ
ครับ ยามันเพิ่งจะเริ่มมามีเอาปีสัก 2525 หลังจากนั้นขึ้นมานะครับยาถึงจะได้มีเพิ่มขึ้น และก่อนหน้านั้นท่านทำยังไงนะครับถ้าจำเป็นจะต้องปลูกซ้ำที่เดิมนะครับ เขาก็บอกผมว่ามันจะไปยากอะไร เราก็ขุดต้นเก่าทิ้งแล้วก็ขุดหลุมให้กว้างๆนะครับ
อืม
ขุดหลุมให้กว้างๆแล้วจะทำไงได้ เขาบอก ผมก็เอาแกบใส่ไปในหลุม นะครับ
ค่ะ
เอาแกบดิบนี่นะ แกบที่เราไปสีข้าวแล้วเหลือแกบมาเนี่ยใส่ไปในหลุม อ้าวแกบมันไม่ได้ฆ่าเชื้อโรคได้
ค่ะ
นะครับอ๋อไม่ใช่เอาแกบใส่ไปแล้วก็จุดไฟ
ค่ะ
นะครับ
อืมค่ะ
จุดไฟ ทีนี้พอจุดไฟแกบมันก็จะติดไฟแล้วก็จะลุกลามไปนะครับจนกระทั่งลุกไหม้หมดทั้งหลุมที่มีแกลบนะครับในบริเวณที่แกลบมันลุกไหม้เป็นไฟขึ้นมานะครับความร้อนก็จะไปฆ่าเชื้อโรคได้นะครับโอ้
อืม
มันเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านเนาะ คิดได้ยังไงนะ
ค่ะ
คนสมัยก่อนเขาเก่งนะเราจะไปบอกว่าคนสมัยโบราณนี่ไม่ทันสมัยนะครับไม่จริงนะครับงั้นเขาก็ปรับตัวนะครับให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมนะครับนั้นมันไม่มียานะครับเขาก็ใช้วิธีการฆ่าเชื้อโรคโดยการเผานะครับทำให้เชื้อโรคมันตายนะครับโอ้เนาะ
อืม อืม
แล้วเชื้อโรคมันตายเสร็จแล้วเขาก็จะได้
ค่ะ
ขี้เถ้าแกบ นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ปรับปรุงดินในหลุมด้วยก็คือพรวนดิน นะครับจากขี้เถ้าแกบที่เผาแล้วนะครับ งั้นในขี้เถ้าแกบก็จะช่วยลดความเป็นกรดของดิน นะครับเชื้อราชอบความเป็นกรดนะครับนั้นขี้เถ้าก็ไปลดความเป็นกรดก็จะทำให้เชื้อราไม่ชอบบริเวณหลุมที่แกลบไหม้เชื้อโรคตายครับตายนะครับนั้นเชื้อโรคจะทนได้ประมาณ60องศาเอง
ค่ะ ค่ะ
ไอ้แกลบที่ติดไฟเนี่ยมันเกิน100นะแล้วมันอยู่ในที่จำกัดด้วยนะครับนะเชื้อโรคตายแน่นอนนะครับอย่างเงี้ยนะครับแล้วเขาบอกว่าถ้าเรามีใบไม้ใบหญ้าก็เอาใส่ลงไปในหลุมด้วยนะแกลบมันจะได้ลุก เร็วลุกแรงนะครับโอ้เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านที่ผมคิดไม่ถึงนะ
ค่ะ
เราก็คิดว่า
อืม
ถ้าไม่มียาจะรักษาโรคนี้ได้ยังไง นะครับโอ้เขาใช้วิธีจุดไฟเผามันเลยครับนะครับโดยใช้แกบนะครับหรือใบไม้ใบหญ้าก็ได้ใส่ไปในหลุมแล้วก็จุดไฟ
อืม
นะครับถามว่าวิธีนี้ใช้ได้ได้ครับได้นะโอเค
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับทีนี้คนรุ่นใหม่นะครับคนรุ่นใหม่เนี่ย เนื่องจากว่าเป็นคนที่ ใจร้อนแล้วก็มีอุปกรณ์เยอะนะครับ
อืม
ปัญหาก็คือโอ้ยมัวแต่ไปขุดหลุมแล้วก็เอาแกบไปใส่แล้วก็จุดพอแกบจะติดเสียเวลานะครับ
ค่ะ
ไม่เอานะครับก็ใช้วิธีเอายารดไปในหลุม นะครับที่ต้นไม้มันตาย นะครับ ยาที่จะลดลงไปก็มีหลายอย่างนะอย่างที่เราเคยนำเสนอไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นไตโคเดอร์มานะครับเมทาแลคซินฟอสฟอรัสแอซิดฟอสเอทิลอลูมิเนียมโพลีอาฟอสอะไรพวกนี้เราสามารถลดลงไปในหลุมเดิมที่ต้นไม้มันตายนะครับแต่ถ้าให้ดีลดสัก
ค่ะ
2-3 ครั้งนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยเราลดไปแล้วมันไม่ทั่วเชื้อโรคมันตายไม่หมดนะครับมันก็จะกลับมาได้นะครับนั้นเราก็มีการลดยาลงไปเพื่อฆ่าเชื้อในหลุมก่อนแล้วค่อยเอาต้นใหม่ลงปลูกหลังจากปลูกเสร็จแล้วลดยาอีกที อย่างนี้นะมันจะช่วยป้องกันไม่ให้เชื้อเข้าทำลายต้นได้ นะครับทีนี้ ผมเองเนี่ยก็เคยไปให้เกษตรกรเนี่ยใช้วิธีการเอายาไปรดซ้ำในหลุมที่ปลูก นะครับ แล้วก็ปลูกไปสักระยะหนึ่งปรากฏว่า ต้นก็ยังรากเน่าโคนเน่าคุณกุศลิกา นะครับ อ้าวทำไมล่ะมันยังรากเน่าโคนเน่าอยู่ นะครับเพราะว่ายาที่เราลดลงไปเนี่ยหนึ่งก็คือ มันความเข้มข้นไม่พอคือพอมันลงไปในดินลึกมันจะเจือจาง นะครับอันที่สองก็คือนะครับปริมาณยาที่ลดลงไปไม่มากพอ นะครับอันที่สามก็คือบริเวณที่ไม่ได้ถูกยาเชื้อมันยังอยู่มันก็เข้ามาได้หลังจากที่ยาหมดฤทธิ์ นะครับ เราจะแก้ยังไงดีนะครับ
อืม
เราก็เลยนึกหาวิธีว่าถ้าอย่างนั้นเราย้ายหลุมปลูกได้ไหมนะครับคือแทนที่เราจะปลูกซ้ำในหลุมเดิมนะครับเราก็ย้ายหลุมปลูกโดยเฉพาะอย่างส้มเนี่ยเขาปลูกระยะ 4x4 หรือ 4x5 นะครับงั้นช่องว่างระหว่าง4เมตรเนี่ย เราสามารถ ขุดหลุมอีกหลุมหนึ่งตรงกลางได้ ก็คือช่วง4เมตรเนี่ยเราก็ขุดตรงกลางช่วง2เมตรได้ นะครับ อย่างเงี้ย ทำเป็นหลุมใหม่เลยนะครับแทนที่จะปลูกหลุมเดิมเราก็ไปขุดหลุมใหม่แต่เพื่อความไม่ประมาทหลังจากที่เราปลูกเสร็จแล้วเราก็ต้องรดยาไปด้วยและถ้าให้ดีหลุมเดิมก็ต้องรดยาด้วยนะฮะเพราะว่าเชื้อมันยังอยู่เดี๋ยวมันก็จะกระจายมาที่หลุมใหม่เราได้อีกนะครับ
อืม
อันนี้ก็คือแนวทางการแก้ปัญหา นะครับเพราะว่า ปัญหาเรื่องของรากเน่าโคนเน่าเนี่ยตอนนี้ถือว่าระบาดเยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส้มในองุ่นในทุเรียนนะครับในมะนาวนะครับหรือพืชอื่นๆก็ตามนะครับอันโรครากเน่าโคนเน่ามันไม่เว้นว่าพืชไหนนะครับมันไปทุกพืชเลยนะครับนอกจากว่าพืชบางชนิดที่จะพอมีภูมิต้านทานก็คือตายยากหน่อยนะครับแต่ไม่ได้แปลว่าไม่เป็นโรคนะฮะก็คือเป็นแต่ตายยากหน่อย
ค่ะ อ๋อ อ่า
นะครับ
ค่ะ
แต่ก็ส่วนใหญ่ก็ตายนะฮะถ้าโรคบุกหนักๆนะครับแต่ทั้งมะม่วงต้นใหญ่ๆก็ตายนะครับ
ค่ะ
ครับหรือขนุนต้นใหญ่ๆเนี่ยนะครับก็ตายนะครับอย่างที่สวนผมนะครับขนุนต้นที่อายุเป็น10 ปีแล้วยังตาย
อืม
นะครับเนื่องจากว่าที่สวนผมเนี่ยเดิมเนี่ยเขาปลูกมันสำปะหลังมานาน นะครับเขาทิ้งโรคไว้เยอะมากนะครับงั้นผมต้องรดยาปีนึงเนี่ย
ค่ะ
2-3 ครั้งทุกปี ถ้าปีไหนถ้าเว้นห่างยาปุ๊บเนี่ยต้นไม้จะแสดงอาการทันทีนะครับเนี่ยปัญหาก็เกิดนะครับก็คือเราไม่สามารถจะกำจัดเชื้อราในดินให้มันหมดเกลี้ยงเลยเนี่ยทำไม่ได้นะครับนอกจากต้องคอยป้องกันนะครับป้องกันไม่ให้มันแพร่เข้ามาหรือถ้ามันแพร่เข้ามาแล้วก็คือต้องใช้วิธีรักษานะครับก็คือต้องใส่ยาลงไปรักษามันนะครับนะอันเนี้ยสำคัญนะครับเพราะว่าพี่น้องเนี่ยหลายๆคนเนี่ย
อืม
ไม่เข้าใจนะครับไปปลูกซ้ำที่เดิมโดยไม่มีการเตรียมการให้ดี นะครับแล้วก็มาบ่นว่าเอ๊ะทำไมมันตายเร็วกว่าเดิม
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็มีส่วนตรงที่ว่าโรคมันเข้าทำลายนะครับหรือนะฮะมีอยู่สวนหนึ่งมาถามผมนะครับว่าเนี่ยซื้อที่มาแล้วก็ไปปลูกส้มปรากฏว่าปีแรกเท่านั้นนะครับส้มเหลืองหมดทั้งสวนเลยครับนะครับ
อืม
ผมก็ถามเขาว่า คุณซื้อที่มาเนี่ยคุณได้ถามเขาไหมว่าเมื่อก่อนเขาปลูกพืชตระกูลหัวไว้หรือเปล่าอย่างเช่นมันสำปะหลังนะครับ
ค่ะ
พวกแครอทพวกมันแก้วอะไรพวกเนี้ยเขาบอกเปล่าถามแล้วไม่มี นะครับไม่เคยปลูกมันสำปะหลังเลย
อืม
นะครับ แล้วเมื่อก่อนเขาปลูกอะไรนะครับก็ถามเขาต่อนะครับเขาบอกปลูกถั่วดิน
อืม
นะครับ
เอาถั่วค่ะ
ถั่วดินก็คือถั่วลิสงนะ
อ๋อค่ะ
ครับ ถั่วลิสงก็เป็น พืชที่จัดอยู่ในพืชหัวในดินใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
นะครับก็คือผลมันออกในดินฉะนั้นมันก็ทิ้งเชื้อไว้ครับนะครับเนี่ยบางทีก็เถียงผมนะว่าไม่ได้ปลูกพืชหัวเพราะว่ามันเป็นฝักเนาะมันไม่ได้เป็นหัว
เออ
นะครับ นะครับ
ค่ะ
จริงๆนะมันจัดอยู่ในตระกูลคล้ายๆกันหรือใกล้เคียงกัน
อ่ามันอยู่ในดินนั่นแหละ
ซึ่งมันสามารถจะทิ้ง ก็คือมันทิ้งเชื้อไว้ในดินนะครับแล้วถามเขาว่าแล้วตอนได้ถามเขาไหมว่าปลูกถั่วดินแล้วเป็นยังไงเขาบอกว่าปรากฏว่า
ค่ะ ค่ะ
ถั่วเขาเนี่ยต้นเหี่ยวหมดนะครับต้นเหี่ยวแล้วก็
อืม
เม็ดถั่วก็ไม่ได้เก็บนะฮะมันไม่แก่นะครับก็คือต้นมันตายก่อนที่มันจะแก่ นะครับ
อืม
นั่นแหละปัญหาแหละครับแล้วพอคุณซื้อมาถึงแล้วคุณก็มาปลูกส้มนะครับส้มซึ่งระบบรากอ่อนแอนะพืชตระกูลส้มมะนาวมะกรูดทั้งหลายเนี่ยส้มโอเนี่ยเป็นพืชที่ระบบรากอ่อนแอ นะครับอันเรื่องที่เราบอกไปหลายๆครั้งแล้วว่าท่านจะต้องรดยาอย่างน้อยปีละ 2-3 ครั้ง 2-3 ครั้งก็คือ 1 ช่วงเตรียมดินปลูกนะครับเราก็ต้องมีการรดยาลงไป 2 ก็คือก่อนเข้าหน้าฝนเราควรรดยาอีกสักครั้งหนึ่ง 3 พอหมดฝนแล้วรดอีกสักครั้งหนึ่งแต่ถ้ามันให้ผลผลิตแล้วหลังจากเก็บผลผลิตแล้วเนี่ยฟื้นฟูดินตัดแต่งกิ่งและรดยาครับ อย่างเงี้ยมันถึงจะทำให้พืชที่เราปลูกเนี่ยมีอายุยาวอยู่ได้นะครับทีนี้บางคนไม่เชื่อ เนาะว่าอะไรเชื้อมันจะอยู่นานขนาดนี้เลยหรือมันเปลี่ยนฤดูกาลแล้วนะครับใช่มันเปลี่ยนฤดูกาลแล้วแต่เชื้อไฟทอปธอร่ามันสามารถอยู่ในดินได้ถึง5 ปีครับ นะครับแต่ฤดูกาลเนี่ยมันเป็นเดือนมันไม่ได้เป็นปีนะครับแล้วมันอยู่ใน5
ค่ะ
ปีเนี่ย ปรากฏว่าเรามีพืชที่ให้มันอาศัยต่อเชื้อ นะครับ
ค่ะ
มันมีอย่างพืชตระกูลส้มมันมีรากซึ่งเชื้อก็สามารถเข้าไปทำลายรากและก็ดูดน้ำเลี้ยงจากรากแล้วก็ต่อเชื้อออกไป นะฮะอันนั้นเชื้อตัวใหม่มันไม่ได้อยู่ นับอายุต่อจากแม่มันที่ไหนมันเริ่มนับอายุใหม่มันก็จะอยู่ได้อีก5 ปี นะครับอย่างเงี้ยนะครับงั้นเราก็ต้องดูด้วยนะฮะว่าเราใส่ยาไปแล้วนะครับไม่เป็นไรแล้วนะครับเอาและไอ้ตรงที่ไม่โดนยาล่ะ นะครับแล้วโดยเฉพาะหน้าฝนเนี่ย นะครับ เชื้อเนี่ยมันไหลมากับน้ำก็ได้ติดมากับตัวเราที่เราไปย่ำที่ก็ได้ติดมากับเครื่องมือการเกษตรก็ได้ปลิวมากับลมก็ยังได้นะครับ นะแล้วเราจะรู้ไหมว่ามันมากับอะไรได้บ้าง
ค่ะ
นะเราก็ไม่รู้เนาะว่าไอ้เชื้อในดินของเราเนี่ยมันมาทางไหนบ้างมันมาได้ทุกทางเลยฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องดูก็คือเน้นการป้องกัน นะป้องกันเสร็จถ้ามันเกิดอาการอีกก็เน้นการรักษา นะครับงั้นพอรักษาแล้วมันยังตาย นะครับ ทีนี้แหละแสดงว่าโรคมันรุนแรงแล้วนะฮะอันนั้นอาจจะต้องเปลี่ยนพืชปลูก นะครับสลับพืชอื่นมาปลูก นะครับพอเราสลับพืชอื่นมาปลูกเช่น นะครับเราอาจจะปลูกพืชอย่างเช่นเอาข้าวโพดมาปลูกนะครับข้าวโพดเป็นพืชอายุสั้นใช้เวลาแค่ 8-90 วัน นะครับอย่างเงี้ย นะครับเราก็ปลูกแล้วก็เก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วค่อยหาพืชอื่นมาปลูกนะครับก็คือหาพืชมาสลับสัก 1-2 ขอบแล้วก็เอาพืชที่เราอยากปลูกลงไปปลูกโอ้ยมันเสียเวลานะฮะเสียเวลาก็เสียชีวิตเอาอย่างไหนครับ นะครับเราจะให้มันเสียชีวิตเลยไหมหรือจะยอมเสียเวลา
เสียเวลา
นะครับ
มากค่ะ
ทีนี้ไอ้เชื้อไฟทอปธอร่าเนี่ยหนึ่งในดินทรายนี่ชอบมาก
ค่ะ
นะครับดินร่วนปนทรายก็ชอบ ในดินเหนียวยิ่งชอบใหญ่ นะครับ
ค่ะ
สรุปแล้วดินอะไรที่มันไม่ชอบมันชอบทุกดินนะครับ
อืม
นะฮะในทุกดินมีหมดเลยครับนะครับ
ค่ะ
ฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องดูก็คือคอยหมั่นสังเกตนะฮะไม่ว่าจะต้องเรื่องของการป้องกันนะครับแล้วก็เรื่องของการรักษานะครับโดยเฉพาะหลังหมดฤดูฝน นะครับถ้าพืชแสดงอาการนะครับรีบทำการรักษาต้นที่แสดงอาการแล้วก็ป้องกันต้นที่อยู่ใกล้เคียง นะครับที่มันเริ่มออกอาการบ้างหรือยังไม่ออกอาการก็ตามนะครับต้องป้องกันเผื่อไว้เลยนะครับอย่าไปประมาทนะครับเพราะว่าถ้ามันเสียหายขึ้นมาอย่างส้มเนี่ยต้นหนึ่งเนี่ยมันให้ผลผลิตได้เกิน100 โลนะฮะตอนที่มันให้ผลผลิตอายุที่ประมาณ 4-5 ปีเนี่ยถ้ามันตายก็จะปลูกใหม่ก็จะให้ผลผลิตมันก็ต้องใช้เวลาอีก 3-4 ปีนะครับดังนั้นถ้าเรารักษาให้มันรอดได้เนี่ยมันก็ยังให้ผลผลิตเราได้ต่อเนื่องนะครับแต่ถ้ามันตายนะครับนอกจากผลผลิตไม่ได้ปลูกใหม่เสียเวลางั้นยังทิ้งเชื้อไว้ให้อีกครับทิ้งเชื้องานใหญ่ละครับนะครับนั้นก็ต้องฝากไว้เนาะว่าเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ถ้าอย่างเราใช้ภูมิปัญญาโบราณนะครับในการเตรียมหลุมปลูกก็คือใช้ความร้อนในการฆ่าเชื้อแต่ถ้ายุคปัจจุบันเราก็สามารถจะใช้ยาลงไปรักษาหรือไม่ก็เปลี่ยนหลุมปลูกหรือไม่ก็เปลี่ยนพืชปลูก นะครับเพื่อตัดวงจรของมันครับครับผม
อืมใช่ค่ะบางทีเราก็ลืมนึกไปนะคะอาจารย์เวลาเราซื้อที่ดินนะต้องถามเจ้าของที่เดิมด้วยว่าปลูกอะไรมาก่อน
หาประวัติมันหน่อยครับผม
นี้ค่ะ
ครับ
<laughs> นึกเป็นเรื่องที่นึกไม่ถึงนะแต่ว่าสำคัญจริงๆนะคะเรื่องของ พื้นที่ ดินนะคะอาจารย์ จะได้รู้ว่าประวัติเป็นอย่างไรบ้างแล้วเราก็ต้อง เตรียมรับมือกับเขายังไงบ้างนะคะ
ปัญหาก็คือ บังเอิญเราก็ไม่มีความรู้เนาะ นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นและเราก็ ไม่ได้คิดนะครับก็คือส่วนใหญ่เนี่ยจะมี
ค่ะ
เพื่อนๆผมหลายคนก็คือ ช่วงท้ายๆเนาะหลังจาก
ค่ะ
เลยอายุเลย50แล้วก็จะหาที่ทำเกษตรเอาไว้ว่าช่วงที่เกษียณแล้วนะครับหรือช่วงปลายของชีวิตอยากจะไปทำเศรษฐกิจพอเพียงอยากไปทำเกษตรทฤษฎีใหม่หาซื้อที่สัก
ค่ะ
2-3 ไร่นะครับ
ค่ะ
นั้นไม่เคยทำเลยเกษตรทั้งชีวิตแล้วอยู่ๆจะไปทำเกษตรอย่างเงี้ยนะปัญหาก็จะเกิดเพราะไม่มีความรู้นะครับครับ
อืม อืมใช่ค่ะอ่ะ เป็นเรื่องราวที่ฝากกันเอาไว้นะคะเป็นข้อคิดด้วยกัน
ทีนี้ถ้าไม่มีความรู้ทำยังไง
ค่ะจ้ะ
ปรึกษาอาจารย์ทองครับ นะครับ นะครับหรือปรึกษานักวิชาการเกษตรหรือเกษตรอำเภอนะครับอย่างเงี้ยเขาก็จะช่วยแนะนำได้นะครับหรือจะปรึกษาผมก็ได้นะโทรศัพท์เข้ามานะครับหรือโทรเข้ามาที่รายการก็ได้นะครับครับผม
ใช่ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะอาจารย์ค่ะเอาวันนี้ขอบพระคุณค่ะอาจารย์ทองธรรมดาเรียนสูงเลยค่ะเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันต่อนะคะขอบคุณค่ะอาจารย์ค่ะ
พูดคุยกันได้ใหม่ในรายการคุยกัน9โมงทางสถานีวิทยุมก.ติชมแนะนำรายการได้ที่ตู้ปน1065ปทส.เกษตรศาสตร์บางเขนกทม10903แล้วอย่าลืมนัดของเรานะครับ9โมงทุกวัน